จังหวัดหนองคาย ตรวจบูรณาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน คณะทำงานตรวจบูรณาการการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดหนองคาย ร่วมลงพื้นที่ออกตรวจบูรณาการตามแผนการตรวจบูรณาการการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน พร้อมตรวจบูรณาการตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยง และสถานประกอบการอื่น ๆ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมคณะทำงานตรวจบูรณาการการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกันลงพื้นที่ออกตรวจบูรณาการตามแผนการตรวจบูรณาการการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน พร้อมตรวจบูรณาการตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยง และสถานประกอบการอื่น ๆ เริ่มจากโรงงานอิฐในเขตตำบลบ้านเดื่อ อำเภอท่าบ่อ จากนั้นก็ไปที่ฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ในเขตตำบลบ้านถ่อน อำเภอท่าบ่อ และจุดสุดท้ายคือกระชังปลาในเขตตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ ซึ่งการลงพื้นที่ตรวจบูรณาการในครั้งนี้ เพื่อเป็นการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และยังเป็นมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยคณะทำงานได้มีการตรวจเอกสารของแรงงานจำนวนของแรงงานว่าตรงตามที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้หรือไม่ อีกทั้งยังได้สอบถามความเป็นอยู่ สวัสดิการและค่าแรงที่แรงงานได้รับ พร้อมกันนี้ยังได้ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน